อยู่แล้ว แล้วก็ เรื่องนินทา
อืม
เรื่องนินทานะคะ เรื่องนินทา นัทพูดได้ไหมว่าเป็นใคร จริง ๆ แล้วอ่ะนัทคุยกับคนคนเดียว ก็คือพี่พีทพี่พีทที่เป็นภรรยาของพี่กระรอกเชิญยิ้ม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า นัทไม่รู้นะว่าพี่พีทรู้สึกกับนัทยังไง แต่สำหรับนัทอะนัทก็รักและเคารพแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะสนิทกับเขา แต่ว่าความรู้สึกพี่พีทตอนนี้จะเป็นยังไงนัทไม่ทราบ แต่ว่าสำหรับนัทอะนัทรักและเคารพแล้วรู้สึกว่าพี่พีทคือคนที่เราไว้ใจ แล้วมีปัญหาแล้วเราจะโทรหากันตลอด ตั้งแต่นัทยังไม่ได้คบกับโชค นัทติดต่อกับพี่พีทมาตลอด มานานมาก มีอะไรก็เอ้ยพี่เล่าสู่กันฟัง อารมณ์แบบสาระคนคนเศร้า เป็นที่ระบายอะไรแบบนี้นะต้องบอกแบบนี้ก่อน ไม่ใช่ว่านึกอยู่ๆไปโทรโทร ที่พี่บอลบอกว่านัทคุยกับคนสนิท แล้วที่นัทเลือกคุยกับพี่พีทเพราะหนึ่งก็เป็นคนสนิทของพี่บอลนั่นแหละ เพราะว่าอย่างน้อยพี่พีทก็รู้จักพี่บอลดี พี่พีทก็รู้จักหนูดี ถ้าหนูพูดกับพี่พีทอย่างน้อยเรื่องก็ไม่แปลงสาร เพราะพี่พีทไม่ทำให้ใครทะเลาะกันอยู่แล้ว
ใช่
นัทอะแค่อยากระบาย อยากคุยกับใครสักคนหนึ่งพอตั้งแต่เกิดปัญหาจนถึง เรื่องใหญ่เรื่องโต นัทไม่เคยคุยกับใครเลย นัทไม่เคยคุยกับใครเลยจริงๆ นัทก็เลยรู้สึกว่าแบบเออนัทอยากระบายกับใครสักคนหนึ่งนัทก็เลยเลือกที่จะคุยกับพี่พีทแล้วเรื่องนี้ก็เลยไปถึงพี่บอลแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องว่านัทเอาไปเล่าให้คนสนิทฟังที่มาคือแบบนี้ค่ะคือสำหรับนัทนะนัทก็ยอมรับว่านัทรักและเคารพและเขาก็เป็นผู้ใหญ่คนแรกที่นัทนึกถึงเวลาที่นัทมีปัญหา
ครับ
เพราะว่านัทโทรหาเขาตลอดทุกครั้งที่นัทมีปัญหา แบบนี้
อ่ะแล้วทีนี้พอจบจากเรื่องนี้ปั๊บอ่ะพี่บอลก็ได้มาคุยในวันงานที่นนทบุรี วัดบางจาก
อืม
อ่าที่พี่ชูได้มาด้วย
ค่ะ
ที่พี่ชูได้บอกว่าอ่าได้ได้มาคุยกับ น้องๆก็คือผมกับนัทแล้วก็พี่บอลเนาะก็ได้มาคุยว่าอยากให้ดีกันอะไรเงี้ยก็แล้วหลังจากนั้นพอคุยเคลียร์ตรงนั้นจบทุกอย่างปั๊บผมก็อ่าขอโทษในสิ่งที่นัทพูดนัทก็ขอโทษในสิ่งที่พูด
พูดไม่ดี คือนัทต้องบอกก่อนว่านัทอะ
อ่า ที่ที่ไปคุยกับพี่พีนั่นแหละที่ไปเล่าอืม
ใช่ใช่ใช่ที่ไปเล่าพี่พีทคือนัทก็บอกเขาว่าโอเคต่อไปเนี้ยนัทจะไม่คุยกับใครเลย แล้วนัทก็ขอโทษอย่างหนึ่งคือนัทอะเป็นคนพูดตรง เป็นคนตาแข็ง คนมันก็เลยมองว่าแบบเอ้ยนัทแรงนัทร้ายแต่คือลุคนัทอะมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่นะนัทเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
อืม เป็นแบบนี้
ตั้งแต่แรกถ้าใครรู้จักนัทจะรู้ว่านัทเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วหลังจากวันนั้นปั๊บอ่าพี่ชูก็ได้โทรพี่ชูก็โทรมาเราก็โทรหาพี่ชู
ใช่ใช่อย่างที่พี่ชูบอกพี่ชู ใช่ใช่โทรหาพี่ชูค่ะ
ตอนบ่ายตอนบ่ายแล้วทีนี้พี่ชูก็บอกว่าให้เราอะ นำดอกไม้แล้วก็ไปขอโทษพี่บอลแต่ณวันนั้นอะณวันนั้นหลังเวทีเราก็ได้ได้ยกมือขอโทษแล้วพี่บอลก็บอกว่า
ค่ะ
เออเราก็ต่างคนต่างทำงาน
อ่า
อืมก็คือวันนั้นก็เหมือนจบจบได้ดีครับก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่ ใช่ใช่
เราก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะ
ใช่แล้วก็ตอนเช้ามา ตอนเช้ามานะก็พี่ชูก็บอกว่าให้เราอะไปขอโทษกับพี่บอลอีก ให้เอาพานเอาอะไรไปขอโทษ แล้วทีเนี้ยนัทก็มานัทก็เลยมานั่งพูด อันนี้เป็นความคิดของนัทคนเดียวนะคะนัทก็มานั่งคิดว่า นัทผิดอะไรนะจะต้องไปขอโทษพี่บอลเรื่องอะไรอ่ะนัทนัทต้องไปขอโทษกับเขาเรื่องอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่นัทพูดไม่ดีคำว่าไม่โอเคคำว่าพูดจาไม่น่ารักอันเนี้ยนัทขอโทษไปหมดแล้วแล้วนัทจะต้องไปขอโทษพี่บอล เรื่องอะไรอีกเรื่องที่นัทผิดตรงไหนคือนัททำอะไรผิดตรงไหนที่ ที่มันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วนัทก็ ก็หาตรงเนี้ยไม่เจออ่ะนัทก็เลยแบบ ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแล้วก็บอกตรงๆว่าก็ไม่กล้าสู้หน้าด้วยเพราะว่าที่นัทไม่ลงจากรถจริงค่ะนัทไม่ไม่กล้าลงจากรถไม่กล้าไปหวัดดีไม่กล้าไปเจอเพราะว่านัทก็ไม่กล้าสู้หน้าด้วยจากคนที่แบบ เราเคยรักกันมากๆเราเคยคุยกันทุกวันอะ
เคยสนิทเคยคุยกันตลอด
แล้ว วันหนึ่งเรามาเจอสายตาที่แบบเยือกเย็นอะนัทก็ คิดว่าโอเคนัทอยู่บนรถดีกว่านั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยคือ แต่นัทก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะจะทำให้พี่เขาโกรธหรืออะไรแบบนี้นะนัทก็แค่คิดว่าแบบเออพี่เขาคงไม่สนใจหรอกมั้งอะไรแบบเนี้ย
ก็เป็นความคิดส่วนตัว
ใช่แต่ว่าเออก็คือผิดพลาดตรงนี้อันนี้นะขอโทษที่แบบเออนัทไม่ได้ลงไปไหว้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นช่วงหลังๆนะเนาะ
ใช่ช่วง